สวัสดีจ้ามื้อนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเซ็งออกง่ายได้ชัวร์แล้วมื้อนี้บีมจะมาอัปเดตรถเขาใหม่ราคาถูกกันจ้ะพี่น้อง ผู้ใดนอกจากที่ตามหารถครอบครัว FORTUNER รุ่น สองจุดห้า อยู่บีมบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้จ้ะและตอนนี้นอกจากบีมอยู่กับคันนี้เลย TOYOTA FORTUNER รุ่น สองจุดห้า รุ่นตัว V รถปี สองพันสิบสี่ และคันนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้แบบห้าสปีด ได้เป็นตัวรุ่นภายในดำรุ่นหายากกันเลยจ้ะแล้ววันนี้บีมจัดราคาพิเศษมาให้จากราคาปกติหน้าป้าย ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทมื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษให้เลยจ้ะเหลือเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้ะพี่น้อง ออปชั่นมีมาให้จัดเต็มเลยบอกเลยว่าคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มกันเลยจ้ะผู้ใดสนใจฝากโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เข้ามาก็ได้จ้ะ ที่ แอท ไซ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดนอกจากบีมฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอยารอสายดีจ้ามาจากบินผ้าเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถคันนี้กันเลยจ้ะ
สีตัวรถคันนี้นอกจากก็จะได้เป็นตัวสีดำเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจะได้เป็นตัวโฉมหน้าแชมป์มาให้แล้วเรียบร้อยตรงรุ่น ไฟหน้าได้เป็นตัวไฟเลนโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกมาให้สองคู่หน้า และเครื่องยนต์คันนี้พี่น้องได้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตรจ้าสภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน และเครื่องยนต์คันนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ วี เอ็น Turbo มาแล้วจ้าเรียบร้อย และโครงสร้างตัวรถคันนี้พี่น้อง รถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย่อแมวมาแน่นอนจ้าและคันนี้มีระบบความปลอดภัยเบรก เอ บี เอส มาให้ ฝากระโปรงคันนี้ก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงาน หัวน็อตคันนี้บ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้าและออปชั่นด้านข้างตัวรถคันนี้ลูกค้าเก่าเขาจัดทรงลงล้อมาให้ได้เป็นตัวล้อแม็กสภาพสวยๆจ้าและซีลซอกด้านข้างฝั่งคนนั่งพี่น้องหัวน็อตคันนี้บ่มีรอยแกะรอยไขบ่มีรอยสาดสีพ่นสีมาเลยจ้า รอยตอกโตโยต้าคันนี้ก็ยังอยู่ครบ รอยตอกเมกอาร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวรอยตอกเมกอาร์เดิมๆมาจากโรงงาน หัวน็อตฝั่งนี้บ่มีรอยแกะรอยไขแล้วก็บ่มีรอยสาดสีพ่นสี และภายในตัวรถคันนี้พี่น้องคันนี้ได้เป็นตัวรุ่นหายาก ได้เป็นตัวภายในดำมาแล้วเรียบร้อยจ้ามีแอร์แบ็กมาให้สองคู่หน้า เครื่องเล่นก็ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมๆมาจากโรงงานได้เป็นตัวหน้าจอทัชสกรีน แสดงผลในตัวกล้องมองถอยหลังมาให้นำจ้าและคันนี้พี่น้องได้เป็นตัวแอร์ออโต้ตัวเกียร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้แบบห้าสปีดมาแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ดีไซน์แบบขั้นบันไดใช้งานง่าย และตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสวยๆ ได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำคันนี้ได้เป็นตัวภายในดำรุ่นหายากกันเลยจ้ะและสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันฝั่งนี้บ่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มมาเลยจ้ะพี่น้อง และออปชั่นด้านท้ายเนาะจ้ะด้านบนก็สิมีราวหลังคามาให้เฉพาะรุ่นตัว V เท่านั้นพี่น้อง และคันนี้มีสปอยเลอร์มาให้ไฟเบรกหน่วยสามไฟท้ายคันนี้ได้เป็นตัวไฟท้ายสวยๆจ้ะได้เป็นตัวไฟท้ายย่อยมาแล้วจ้ะพี่น้อง ได้เป็นตัวรุ่นตัว V รุ่นท็อปสุดมาเลยจ้ะมีกล้องถอยหลังมาให้พร้อม และโครงสร้างตัวรถคันนี้พี่น้อง ซีลซอกด้านท้ายเนาะจ้ะสติกเกอร์เหรียญบาทคันนี้ก็ยังอยู่ครบ หัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้ะพี่น้องพรมหลังคาคันนี้ก็ได้เป็นตัวสภาพสวยๆจ้ะมีแอร์ราวมาให้ทั้งหมดสามแถวตอน และตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังทั้งหมดสามแถวตอนกันเลยจ้ะเบาะต่อยสามเบาะใส่กระพับขึ้นข้างไปได้ตามสไตล์ Fortuner เฮาก็จะมีพื้นที่เก็บของพื้นที่เก็บสัมภาระหลายขึ้น และสีตัวรถฝั่งคนขับเนาะจ้ะสีสวยเสมอรอบคันอีหลีพี่น้องฝั่งนี้บ่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มมาเลยจ้ะและโครงสร้างตัวรถฝั่งคนขับ หัวน็อตคันนี้บ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้ะสติกเกอร์บอกลมยางคันนี้ก็ยังอยู่ครบบ่มีรอยสาดสีพ่นสี และรอยตอกเมกอาร์คฝั่งคนขับพี่น้องบอกเลยว่าคันนี้ได้เป็นตัวรอยตอกเมกอาร์คเดิมๆมาจากโรงงาน รับประกันโครงสร้างตัวรถคันนี้ให้เลยจ้ะว่ารถบ่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อมาแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้รอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บานฝั่งคนขับปรับออโต้จ้ะมีระบบเซ็นทรัลล็อก และกระจกมองข้างสามารถปรับมุมมองและก็พับเก็บแบบไฟฟ้าได้นำจ้าพวงมาลัยคันนี้ก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน เป็นพวงมาลัยเดิมๆมาจากโรงงานจะมีแอร์แบ็กมาให้สองคู่หน้าฝั่งซ้ายเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดได้ และฝั่งขวาพี่น้องรับสายวางสายสั่งการได้เสียงได้นำจ้าและเลขไมล์คันนี้ใช้งานไปแค่แสนกว่าโลอีกจ้ะพี่น้อง และตัวเบาะฝั่งคนขับเนาะจ้าได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสวยๆ ได้เป็นตัวเบาะหนังแบบปรับไฟฟ้าได้ทั้ง ห้าแสนห้าหมื่นแปดพันบาทกันเลยจ้าจากราคาปกติห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาท ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ แอทไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรี แวต ให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์สนใจอย่ารอสายดีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็ง และสำหรับมื้อนี้มีแต่ขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า